สวัสดีครับ เอาสักหน่อย <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จะพยายาม จะพยายามอัดคลิปให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อบรรจุไว้ใน Big Data นะครับของ YouTube นะครับ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะฮะ ก็คาดหวังเพียง น้องๆนักศึกษา นักศึกษาจบใหม่นิสิตนะครับ หรือผู้สนใจนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารงานองค์กร <coughs> จะเน้นหนักไปที่ เอช อาร์ แต่ผมจะยังไม่เข้า ไม่เข้าประเด็น เอช อาร์ ตอนนี้นะฮะ <coughs> ก็คลิปที่แล้วผมพูดถึงเรื่องของ อ่า ไล่ตั้งแต่ SWOT Analysis SWOT Analysis ลำดับความต้องการของมัสโล เอ่อ อะไรอีกนะ ทฤษฎี X ทฤษฎี Y อ่า แล้วก็วันนี้ ถ้าจัดอยู่ในหมวดของ เอ่อ วิ เอ่อ พฤติกรรมองค์กรหรือว่าองค์การ พฤติกรรมองค์การและการบริหารน่ะ จะต้องได้ศึกษาอีกทฤษฎีหนึ่ง ที่จริงมีเยอะอยู่นะ แต่ผมจะคุยคุยทีละประเด็นนะฮะ อ่า อ่ะโอเค ทฤษฎี เกม Gametheory อ่ามาแล้ว Gametheory พอดีเลย ฝอย ฝอยไว้เรื่องนี้ต่อ <coughs> ทฤษฎี Gametheory นะครับ ก็จะพูดถึง อ่า ผู้เล่น พูดถึงเกมจะต้องมีผู้เล่นนะครับ เกมจะต้องมีผู้เล่นนะฮะ ผู้เล่นในที่นี้นะครับ เล่นภายใต้กติกาเดียวกัน อ่า มาแล้ว มีเงื่อนไขอยู่ว่าเล่นภายใต้กติกาเดียวกัน นักบริหารจะต้องรู้นะฮะ รู้เขารู้เรา อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ของของจีนนะครับ <laughs> รู้เขารู้เราของจีน แต่นี่เมืองไทย เมืองไทยมันก็จะมีแค่ อะไรนะ ตอนนั้น ยี่สิบหก กลยุทธ์นะครับ ตั้งใกล้ตั้งแต่อะไรไม่รู้ คนเถื่อนกำบัง คนพังภูผา คนไม้เลียนสวน คนพวนเรือยง คนพงบ่อน้ำ อะไรก็แล้วแต่นะ ไม่ต้องมาสนใจ <laughs> นี่ฝอย <laughs> กลับมานะครับ ทฤษฎีเกมนะครับ ผู้เล่นก็คือจะต้องมีผู้เล่นนะครับ จะต้องมี กติกาในการเล่น แล้วก็มีเป้าหมายร่วมกันในการเล่นนะครับ ก็คือการชนะเนี่ยเป้าหมายชนะหรือเป้าหมาย target อันเดียวกันนะครับสำหรับทฤษฎีเกม Gametheory นะครับ สมัยนั้นผมจำไม่ได้นะ ขอโทษไม่ออก ต้องต้องอิงเท้าความก่อน สมัยอาจารย์ปีชยาน นักฟ้อน ที่วิทยาลัยการเมืองการปกครอง คุยเรื่องถ้าพูดถึงทฤษฎีเกมให้นึกถึง การขี่จักรยานอ่าใช่แล้วผมจำได้แล้ว <laughs> การขี่จักรยาน มีผู้เล่นในการขี่หลายๆคนนะครับ ก็จะมี กติกาอยู่ว่า ขี่อย่างไรให้ถึงเส้นชัยช้าที่สุดโดยที่เท้าไม่แตะดิน อ่า เริ่มเริ่มนึกเริ่มนึกออกแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ท้าทายอยู่นะกติกาเนี่ย อาจารย์จะยกตัวอย่างอย่างนี้ของอาจารย์ท่าน ก็คือมันคือมันคือแนวเดียวกันนะครับก็คือ เป้าหมายนะครับในการเล่นนะครับ การตัดสินใจ ทุกๆครั้งในการเล่นมีกติกาเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกันนะครับ ก็คือ target นะครับทฤษฎีเกมวัดใจกันไงใครเข้าถึงช้ากว่าคนนั้นได้ชนะ แต่มันก็จะเป็นสูตรของคณิตศาสตร์ซึ่งในรายละเอียดทุกคนไปศึกษากันเอง ผมจะอ่านแค่หลักนะฮะ <coughs> คณิตศาสตร์ก็มีอยู่ว่า อืมมีผู้เล่น ความน่าจะเป็นในการเล่นนะครับตัวแปรนะครับแล้วก็เงื่อนไขนะครับ สิ่งที่ควบคุมได้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ นะครับ ผลลัพธ์นะครับ โดยการตัดสินใจของผู้เล่นนั้น จะตัดสินใจ เล่น หรือไม่เล่นเมื่อเล่นแล้วจะยึดหลักอะไรในการเล่นเข้าใจไหมฮะ อ่าเริ่มพูดพูดหลักอะไรนั้น เอ่อเขาจะพูดถึงหลักอรรถประโยชน์สูงสุดมาแล้วคำว่าอรรถประโยชน์สูงสุดการตัดสินใจในการเล่นชนะมีเป้าหมาย ที่จะต้องเล่นและเล่นให้ชนะโดยยึด อรรถประโยชน์สูงสุดคุณถึงจะสามารถชนะได้ ถึงจะเล่น คือเล่นแล้วชนะเล่นแล้วต้องชนะนะฮะ แล้วมันก็จะมีคำถามอีกว่าเล่นแล้วชนะคนเดียวต้องการชนะคนเดียว หรือต้องการชนะ ทั้งทีมหรือกลุ่มหรือพันธมิตรของเราลากเขาเข้าชนะด้วยถ้าเราขี่เหมือนกับเราขี่จักรยานขี่ไปแล้วขี่ถ้าอยากถ้าเราอยากชนะคนเดียว เราก็ขี่ให้ช้าที่สุดนะครับเข้าเส้นชัย ทีหลังถือว่าชนะนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าร่างกายเราอ่อนแอหรือเราไม่พร้อมไม่มั่นใจไม่ชำนาญอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็จะเล่นโดยหาพันธมิตรนะครับขี่จักรยานมาใกล้ๆกันแล้วก็จับแขนไหล่กันมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนขาขาสามขาสี่ขาก็แล้วแต่นะครับมันก็จะค่อยๆเคลื่อนไปช้าๆช้าๆช้าๆแล้วเข้าเส้นชัยพร้อมกัน อ่า มาแล้ว นี่คือยึดอรรถประโยชน์นะครับประโยชน์ร่วม หรือประโยชน์อะไรก็แล้วแต่เนื่องจากว่าเราอ่อนแอ power หรือพลังในการลงไปเล่นเกมในสนามเนี่ย นี่ตอนนี้คือผมกำลังพูดถึง การเปรียบเทียบอยู่นะครับที่สาเหตุที่ผมต้องเปรียบเทียบหรือว่า comparative compare อันนี้ก็คือให้เรานึกถึงสนามการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นสนามการค้านะครับที่ที่จะต้องประยุกต์โดยการหาพันธมิตรคู่ค้าอย่างเงี้ยครับ ชนะด้วยกันก็คือจับแทนที่จะเป็นศัตรูกันไหมเราไปคุยกันไหมก็คือตั้งราคาขายขวดใหญ่เท่านี้ขวดเล็กเท่านี้เลยดีไหมอ่าอย่างเงี้ย <laughs> มาแล้วมาแล้ว ใครจะค้านก็ค้านได้นะครับ ผมผมแค่เปรียบเทียบนะฮะ ก็คือยึดอรรถประโยชน์สูงสุดนะครับโดย Gametheory เนี่ยจะถูกประยุกต์ใช้ในทุกศาสตร์ทุกแขนงนะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของเศรษฐศาสตร์ ถ้าถ้ามีคำว่าอรรถประโยชน์สูงสุด ก็จะเป็นคำศัพท์เฉพาะด้านของที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐศาสตร์ แต่มันก็คือสิ่งเดียวกันที่เอามาประยุกต์ในการบริหารงานนะครับหรือว่าการเมือง หรือองค์กร ประยุกต์ได้หมดนะครับ Gametheory นะครับ เพียงแต่ผู้เล่นจะต้องใช้กลยุทธ์ นะครับ กลยุทธ์ ประยุกต์ ให้เข้ากันกับสถานการณ์สภาพแวดล้อม นะฮะ เอ่อ เราต้องการที่จะชนะร่วม หรือเราต้องการจะชนะคนเดียว หรือชนะชนะแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่ผู้เล่น จะต้อง ได้ประโยชน์สูงสุดหรืออรรถประโยชน์สูงสุด อาจจะไม่ใช่รูปของตัวเงินบางท่านอาจจะมีเป้าหมายการทำธุรสมมติการทำธุรกิจเอ่ยต้องการความยั่งยืนนี่ก็คือไปจับมือกันกับอีกพันธมิตรหนึ่งใน part ชิ้นส่วนหรือวัสดุเดียวกันอย่างเงี้ย นะฮะ ก็คือจะได้อาจจะไปลงทุนร่วมกันกับคู่แข่งในด้านของการจัดส่งการตลาด Market Share ต่างๆนะครับไปจ้าง บริษัทจัดจำหน่ายร่วมกันอย่างเงี้ยแล้วกำหนดจะได้กำหนดการตลาดร่วมกันอย่างเงี้ย <laughs> เข้าใจไหมฮะ ยกอีกตัวอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าอรรถประโยชน์สูงสุดแต่ไม่ต้องการที่จะเป็นผู้ชนะคนเดียวผมไม่ได้บอกว่า ทฤษฎีนี้เพื่อที่จะต้องการชนะร่วมหรือหรือไม่ชนะร่วมนะ มันไม่ได้ตายตัวนะครับแต่ผมกำลังยกตัวอย่างทีละตัวอย่างให้ทุกคน พยายามจับ keyword จับพฤติกรรมการบริหารให้ได้นะครับว่ามันต้องใช้ส่วนไหนอะไรอย่างไรนะฮะครับ นะฮะ อ่ะกลับมา <coughs> สมมติว่า เราไม่ได้เก่งในด้านนี้นะครับเราอาจจะหาพันธมิตรร่วม เอ่อผมนึกถึงโรงงาน มือปืนรับจ้างในการ ผลิต อาจจะเป็น โทรศัพท์มือถือ ก็ได้ ตัวอย่างเคสนี้ก็คือจะ แต่ละยี่ห้อสมมติว่าผมเป็นโทรศัพท์ยี่ห้อ A B C D E F G H อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ เนื่องจากว่าบริษัทก็หลังจากที่ได้ศึกษาความสามารถของคู่แข่งนะครับไม่ว่าของบริษัทกศึกษาของบริษัทขแล้วพบว่าไปจ้างบริษัท มือปืนรับจ้างที่ประเทศแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นมือปืนรับจ้างเนี่ยฉันก็อยากจะเอาด้วยเพราะว่า ถ้าเกิดว่า ยี่ห้อนี้ขายดีมีคุณภาพแสดงว่ามือปืนรับจ้างของบริษัทยี่ห้อนี้นะ่ะ เวลารับจ้างเราก็จะมีคุณภาพด้วยอย่างเงี้ยฮะก็จะมุ่งหน้าไปนะครับไปจ้างบริษัทนั้นเนื่องโดยยึดอรรถประโยชน์สูงสุด อ่าเข้าใจไหมฮะ หรือการตลาดของบริษัทนี้เก่งมากเลย ของบริษัทนี้เก่งมากเลยเอางี้เราไปคุยกับเขาไหมเออแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กัน <laughs> อย่างเงี้ยครับแลกเปลี่ยนเทคโนโลยี โน่นนั่นนี่นะครับเพื่อก้าวไปด้วยกันอย่างนี้นะครับเหมือน Ford กับ Mazda อ่า อ่าอ่าอ่าเข้าใจไหมฮะเหมือนค่าย Ford กับ Mazda เจเนของ General Motor เนี่ยค่ายของ พวก เครื่องยนต์ฝั่งตะวันตกดูราแม็กอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งจับมือเป็นพันธมิตรกันนะครับแทนที่จะ แข่งขันกันอย่างเงี้ยฮะเราก็คือ ก็ได้ประโยชน์ควบรวมกิจการได้หรือว่า คอนแทคเงี้ยกระบวนการผลิตนะครับให้ ให้ลูกค้ารู้สึกว่าเป็น เป็นพวกเดียวกันหรือว่าค่ายเดียวกันอย่างนี้นะฮะ ส่วนรายละเอียดยังไงนั้นนะก็ให้น้องๆนักศึกษาหรือว่าผู้สนใจไปศึกษาต่อนะครับ อาจจะต้องศึกษา ละเอียดให้ลึกนิดนึงนะครับซึ่งผู้ศึกษาเอง ถ้าจะสรุปให้ตายตัวเป็นแยกประเภทต่างๆมันคงยาก แต่ คงจะได้แค่การยกตัวอย่างมาเท่านี้ นะฮะให้นึกถึง การขี่จักรยานในกติกาเดียวกัน นะครับในตลาดเดียวกัน เป้าหมายเดียวกันก็คือครองตลาดกลุ่มเดียวกันเนี่ยครับผู้เล่นนะครับ นายกที่ขี่จักรยานอาจจะแทนตัวด้วยตัวแสดงอาจจะเป็นรัฐบาลอาจจะเป็น ในส่วนของภาคเอกชน ในส่วนของ คู่ค้าลูก ในส่วนของคู่แข่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ Gametheory นะครับจะอธิบาย ลักษณะของการแข่งขัน นะครับ ได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบการเมืองนะครับที่ที่จะต้องมีการย้ายสสสสย้ายค่ายอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ไม่พูดเรื่องการเมืองดีกว่า <laughs> เดี๋ยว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 หัวขาด ผมผมไม่ไม่ไม่พูดไปครับ ให้ทุกคนประยุกต์ใช้โดยโดยยึดโดยยึดทฤษฎีเกม นะครับเพื่อที่จะอธิบายตัวแสดงต่างๆว่า สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอหรือว่าสื่อต่างๆนั้นนะเราจะวิเคราะห์ได้ว่าอย่างไรนะครับตัวแสดงคือใครนะครับ action ที่เกิดมาอย่างเงี้ยฮะ เขามีกลยุทธ์อะไร และเขาสำเร็จไหม เขาสำเร็จจริง เนี่ยนะครับเพื่อที่เป็นประโยชน์ในการบริหารงานนะครับ สำหรับ ผู้บริหารนะครับหรือใครก็แล้วแต่นะครับที่ ที่จะต้องผลักดันผลประโยชน์ เพื่อผลประโยชน์อรรถประโยชน์สูงสุดของตัวเองหรือว่าองค์กรหรือว่าหน่วยงานหรือว่าพรรคการเมืองโอ้ยไม่ไม่พูดถึงพรรคแล้ว <laughs> พอแล้วดีกว่าพอแล้วดีกว่าโอเค <laughs> ก็ฝอยเท่านี้นะครับอ๋อผมลืมอธิบายที่ผมขึ้นป้ายข้างล่างนะครับว่าฝอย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 เนี่ยฝอยก็คือเหมือนกับการไล่นั่นแหละไล่ไปทั่วนะ จับใจความได้ก็จับ จับไม่ได้ก็แล้วไป <laughs> ขอบคุณนะครับแค่นี้แหละวันนี้ ซอฟซอฟ อ่า